สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเหรียญในตำนานที่นะหลายคนไม่เชื่อว่าจะมีจริงๆนะครับแต่ผมขอยืนยันว่านะผมรับซื้อจริงๆนะถ้าคุณมีนะตามที่ผมประกาศรับนะฮะสำหรับเหรียญสิบปีสามสองนั้นนะครับเป็นเหรียญปีที่สองนะครับนะที่มีการผลิตแบบสองสีขึ้นมาเหมือนที่ท่านเห็นนี่แหละนะก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญสิบที่ค่อนข้างนะสภาพสวยนะครับวงการถ้าเกิดสภาพสวยๆอย่างเงี้ยนะทั่วไปอาจจะเล่นกันนะครับนะเพียงแค่ราวๆประมาณนะร้อยสองร้อยเท่านั้นเองนะสำหรับสภาพสวยนะครับแต่นะเหรียญสิบปีสามสองนะเผื่อหลายคนนะไม่ทราบนะครับว่ามี เหรียญนะครับที่หายากอยู่นะครับซึ่งนะผมก็เอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันครับหลายคนไม่เชื่อว่านะจะเป็นของแท้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะสำหรับเหรียญสิบปีสามสองนะที่คุณเห็นอยู่นี้นะเป็นเหรียญสิบปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองซึ่งมีสีเดียวเห็นไหมเหรียญสิบสีเดียวนะมีจริงๆนะแล้วความแตกต่างมันเป็นยังไงเหรือฮะก่อนอื่นนะครับถ้าคุณไปเจอแบบนี้ระวังนะอาจจะเดินนะพวกที่แบบว่าชุบแล้วก็มาขายก่อนอื่นนะอย่าลืมนะให้คุณดูที่น้ำหนักก่อนน้ำหนัก ให้คุณดูตรงนี้นะคุณดูน้ำหนักนะ ถ้าเป็นแบบธรรมดา น้ำหนักจะอยู่ราวๆ แปดจุดห้า กรัมครับ แปดจุดห้า กรัมนะฮะถ้าเป็นแบบที่มีราคา คุณดูตรงนี้นะ น้ำหนักจะ อยู่ราวๆประมาณเก้ากรัมครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะฮะเพราะความหนาแน่นของโลหะนั่นเองครับสำหรับนะเหรียญที่เป็นนะเหรียญที่เป็น แบบปกตินั้นนะฮะเนื้อทองแดงที่มีการยัดไส้ข้างใน เนื้อทองแดงที่มีการยัดไส้ข้างในครับนะ จะ มีมวลที่เบากว่าครับในขณะที่โลหะที่เป็นนิกเกิลนั้นนะมีมวลที่หนักกว่า พูดง่ายๆครับก็เหมือนทองฮะทองนะทองถ้าคุณเอาทองหนึ่งก้อนเนี่ยนะกับทองแดงหนึ่งก้อนน่ะมาวางข้างกันแน่นอนครับทองมันจะหนักกว่าอยู่แล้วครับนะต่อให้ตาที่เราเห็นเนี่ยเท่ากันนะฮะแต่น้ำหนักนั้นจะแตกต่างกันครับอย่างหลายคนอาจจะมองว่าอ้าวนะเหรียญนี้ชุบได้หรือเปล่านะผมก็มีวิธีดูอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคุณสังเกตดูตรงนี้นะ ทองแดงเนี่ยจะมีรอยเชื่อมต่อคุณเห็นไหม จะมีรอยเชื่อมต่อนะอยู่ข้างในอย่างนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ไส้ข้างในนี่หลุดได้นะฮะรุ่นเก่าเนี่ยไส้ข้างในนี่หลุดได้นะฮะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ จะไม่มีรอยเชื่อมต่อครับจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย เป็นเนื้อเดียวกันเลย อ่านี่ครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะฮะซึ่งบางคนอาจจะมองว่าอ่ะอย่างนี้อาจจะไม่ชัดนะครับผมก็เลยจะทำการ ซูมให้ทุกท่านได้เห็นเข้าไปอีก เห็นไหมฮะ ไม่มีรอยเชื่อมเลย เนี่ยครับ ไม่มีรอยต่อไม่มีรอยต่อกันไม่มีรอยเชื่อมต่อกันเลยเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะว่าแบบนี้มีจริงๆครับซึ่งเหรียญนี้นะฮะ ถ้าสภาพอย่างเงี้ยนะสภาพอย่างเงี้ย นะยังพอดีๆผ่านการใช้น้อยอย่างเงี้ยผมยินดี รับซื้อราคาเหรียญหนึ่งนะ หลักหมื่นเลยนะฮะ ดูลวดลายนะบนวัดนะฮะดูลวดลายนะ บนวัดอรุณเห็นไหมฮะ ยังชัดอยู่เลยครับแบบนี้ยินดีรับซื้อครับรับซื้อรับจริงแน่นอนครับ